โอเค สวัสดีครับ วันนี้พบกับคุณ KruPalm อีกแล้วนะครับ หายไปนานมากนะครับ ผมเนื่องจาก <laughs> ครูติด นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นการทำเกรดนะครับ การประเมินนะครับ แล้วก็ เตรียมนะครับ ผมในการสอบด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีเวลาว่างนะครับ หลังจากที่ส่งคะแนนส่งเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาสอนนะครับ พอดีว่านักเรียนนะครับที่ทำโครงการเนี่ยนะครับ ผมเขา เรียกว่าอะไรล่ะ มีปัญหาเรื่องนะครับ เรื่องของการรวมเซลล์นะครับผม โดย <coughs> นะครับ วันนี้จะมาสอนนะครับ วิธีการนะครับผมรวมคอลัมน์นะครับ เช่น เราอาจจะเคยเจอนะครับ ผมปัญหาคือชื่อคำนำหน้านะครับ ผมชื่อแล้วก็นามสกุล อยู่กันคอลัมน์ จะเอามันมารวมกันทำยังไงนะครับก๊อปวางเหรอ ก๊อปวาง ใช่ไหมอันนี้ครูขอ อันนี้ครูทำใน Google Space นะครับผม นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าทำแบบออนไลน์แล้วกันนะครับผม แต่วิธีนี้นะครับสามารถเอาไปใช้ใน Excel ได้เนาะ นะครับ เราต้องก๊อปแบบนี้ไหมนะครับ ต้องก๊อปมาวางแบบนี้ไหมนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า <coughs> ต้องการที่จะรวมขอใช้คำว่าอะไรนะ ต้องการที่จะรวม นะครับคอลัมน์ทั้ง3เนี่ยมาไว้เป็นคอลัมน์เดียวกันต้องทำแบบนี้ไหมนะครับคำตอบคือไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวเนี้ยครูจะสอนนะครับ ครูจะสอนวิธีการรวมนะครับผม3คอลัมน์4คอลัมน์5คอลัมน์นะครับ ไว้ในหนึ่งคอลัมน์นะครับผม วิธีง่ายๆนะครับผมนั่นก็คือนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราใช้เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ เท่ากับและเราไปเลือกคอลัมน์แรกนะครับ คอลัมน์แรกของเราเนาะเสร็จแล้วให้ใช้เครื่องหมายเขาใช้คำว่าใช้เครื่องหมายและนะครับผม ใช้เครื่องหมายและนะครับ แล้วก็ใช้ฟันหนูนะครับครูใช้ฟันหนู คราวนี้เราจะเว้นนะครับ จะเว้นกี่ครั้ง จะเว้นวรรคกี่ครั้งก็ spacebar ไปนะครับ หรือจะไม่เว้นเลยก็ได้เนาะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เครื่องหมายและอีกครั้งหนึ่งนะครับ และอะไรและนะครับ เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลที่เราจะเอามาต่อนะครับผม แล้วก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ฟันหนูนะครับ <coughs> นะครับ และฟันหนูเหมือนเดิมนะ spacebar นะครับครูจะเว้นสัก 2-3 เคาะเนาะแล้วก็ฟันหนูนะครับ แล้วก็และอีกนะครับ มีแต่และนี่แหละครับ และอะไรและนะครับ ข้อมูลต่อไปที่จะเอามาใส่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะแสดงว่าเนี่ยข้อมูลจะเป็นแบบนี้นะ ตามสูตรเสร็จแล้วกด enter ปึ๊บเห็นไหม ลากเลยนะครับ เสร็จแล้วลากลงมาเลยนะครับฟึบเห็นไหมครับเนี่ยแค่นี้เองเห็นไหมครับ แค่นี้เองเราก็ไม่ต้องมานั่ง copy วาง copy วางแล้วนะครับ ประหยัดเวลาเราได้ตั้งเยอะ นี่คือนะครับสิ่งแรกนะครับหัวข้อแรกนะครับเป็นเทคนิคแรกเนาะที่ครูเอามาแนะนำนะครับต่อไปถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะคุณครู ถ้ามันมาแบบนี้หนูจะแยกยังไงอ่ะ <coughs> นะครับถ้ามันมีวรรคมาแบบนี้นะครับถ้ามันมีวรรคมาแบบนี้นะครับแยกง่ายนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับถ้าเกิดเราเจอข้อมูลแบบนี้นะครับถ้าเราเจอข้อมูลแบบนี้เราจะทำยังไง คืออยากจะแยก ชื่อนามสกุลแบบนี้คุณครูเนี่ยหนูอยากจะแยกชื่อนามสกุลแบบนี้คนละคอลัมน์มาหนูต้องทำยังไง ง่ายๆนะครับอันนี้ครูทำในspreadsheet นะครับผมนะ เนาะ ก็อันดับแรกนะครับก็ให้ทำการคุมผมใช้คำว่าเป็นการคุมนะครับรายชื่อ ที่เราต้องการจะทำงานก่อนนะครับเสร็จแล้วให้เรามาที่คำว่าข้อมูลมาที่คำว่าแบ่งคอลัมน์นะครับเสร็จแล้วมันจะมีคำว่าตรวจค้นหาโดยอัตโนมัตินะครับให้เราคลิกไปที่คำว่าเว้นวรรคปุ๊บ แค่นั้นเองเห็นไหมครับสังเกตไหมว่าเนี่ยเห็นไหมชื่อกับนามสกุลนะที่ว่ามันเว้นวรรคกันอยู่เนี่ยมันจะแยกออกจากกันเห็นไหมครับแค่นี้เองนะครับวิธีการนะครับในการแยกชื่อกับนามสกุลออกจากกันนะครับครูถ้าจะแยกนางสาวเนี่ยโอ้ถ้าแยกนางสาวหนูต้องนะครับทำการไปเว้นวรรคมันก่อนนะแล้วค่อยแยกนะครับนะ <coughs> โอเคเนาะ เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไปทำการเว้นวรรคมันก่อนนะครับแล้วก็แยกถ้าเกิดแยกด้วยวิธีของครูแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับที่มาครับด้วยคำว่าข้อมูลแบ่งคอลัมน์นะครับแล้วก็มาที่เว้นวรรคนะครับหรือจะไปใส่จุดก็ได้นะครับผม นี่เห็นไหม <coughs> แยกได้แล้วนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ในการใช้ Google Spreadsheet นะแบบเบื้องต้นเลยนะครับผม นะครับ ถ้าต้องการจะเรียงกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับเรียงพยัญชนะเนี่ยกอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ยนะครับผมเราเรียงยังไงนะครับอะไรควรขึ้นก่อนจะเรียงอะไรขึ้นก่อนนะครับวิธีการง่ายๆเนาะอันดับแรกนะครับให้เราทำการรวบนะครับหรือการคุมดำนะครับ คอลัมน์ที่เราต้องการจะจัดเรียงนะครับมาจากหลังจากนั้นมาที่คำว่าข้อมูลไปที่การว่า เมนูที่ว่าจัดเรียงช่วงแล้วมาที่คำว่าจัดเรียงแบบขั้นสูงนะครับผม <coughs> คราวนี้เห็นไหมครับมันจะมีกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับเรากดตรงนี้เลยนะครับข้อมูลมีแถวส่วนหัวเนาะ เป็นส่วนหัวตรงนี้ใช่ไหมดูโอเคเสร็จแล้วกดเรียงลำดับปุ๊บนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับไอตัวจิราพรเนี่ย จะเป็นหัวนะครับถ้าทำแบบเมื่อสักครู่นี้นะแต่ว่าถ้าเกิดเราทำแบบ ไม่มีส่วนหัวนะครับเรากดเรียงเลยปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะเอากอไก่ขอไข่นะครับเรียงตามพยัญชนะนะครับ นะครับก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับวิธีการเรียงลำดับกอไก่ถึงฮอนกฮูกเนาะก็มีวิธีแบบนี้นะครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับ ผมมาเดี๋ยวถ้าว่างจะมาหานะครับ มาเทคนิคใหม่ๆนะครับ ผมมา ลงให้แล้วกันนะครับ <coughs> สำหรับ Google Spreadsheet เนาะ แล้วก็ใน Google Doc หรือ โปรแกรมอื่นๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ครูด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะครับผมวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย